ง่ายดายในสเตจ ความกล้าหาญที่ฉันต้องการ ดังน้ำบนเส้นด้ายไหลผ่าน ดูไปแล้วไม่ง่ายดาย ท้าสู้ใครในสเตจ บนเวทีที่โชว์แบบแผน บนขอบฟ้าที่ไว้ไหลลำ ไม่ว่าเราต้องล้มสักเท่าไหร่ ด้วยความหวังจากเมื่อคืนนี้ คือสะกดสลัดสาวไหลตามกองตะโกนว่าพร้อมจะกางปีกให้รู้เลยว่าเรา get down. We already you know this time. Can you bring me down? Get up, get far off the sky. Black Rover ต้องดู จะต้องมีสักวันที่ฉันจะเปลี่ยนมันให้เป็นสีดำมัน อยู่ที่ช่างวาย Black Rover มากมายที่เพลง เมื่อฉันพยายามจะมอง เมื่อลองกลายเป็นว่ามืด ใครกันคือคนชดเชย เมื่อไม่เคยอยากแต่จูดาโมเมโมโรซาบาตีมาเตโนตายาโนเรโมเรโมเรมาไซดาเฟเรมาเรมาเรมาฟา เรื่องความหวังจากเมื่อคืนนี้ คืนจะสักเท่าไรลองตะโกนพร้อมจะกางปีกให้รู้ รู้เลยว่าเรา get down. We already you know this time. Can you bring me down? Back up, get far off the sky. Black Rover ต้องดู จะต้องมีสักวันที่ฉันจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำมัน อยู่ยุคที่ช่างวาย Black Rover เราจะยืนเคียงข้างกันไปในใจกลางที่แสนว่างเปล่า ฉันจะเป็นผู้ที่จะเปิดประตูนับจากนี้ไป Just open your like us. Just open your heart like us. Just open the world like us. We know we are reckless. Just open your eye like us. Just open your heart like us. Just open the world like us. Don't stay, don't blame. Get down, get down. We already you know this time. Can you bring me down? Back up, get far off the sky. Black Rover ต้องดู จะต้องมีสักวันที่ฉันจะเปลี่ยนมันให้สีดำ มันคือยุคที่ช่างวุ่นวาย Black Rover เราจะยืนเคียงข้างกันไปในใจกลางที่แสนจะว่างเปล่าฉันจะเป็นผู้ที่จะเปิดประตูนับจากนี้ไป Let's go next space.